สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมผ่าเครื่องในช่องจ่าโฮเฮลียพผ่าสองพระนะครับวันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแนะนํานะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับพระนะครับเนื้อว่านหลวงปูดทวดวัดทรายขาวปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับมีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างมนดบนะครับผม ก็เรียกได้ว่านะครับพระรุ่นนี้นะครับคือหลวงปู่ทวดยอดนิยมของวัดไซขาวเลยนะครับสําหรับรุ่นนี้นะครับยอดนิยมของวัดไซขาวนะครับรุ่นสร้างบนดบอนาคตเนี่ยแพงแน่นะครับแต่สิ่งที่สําคัญฝ่าราคาแพงในอนาคตนะครับคือรุ่นนี้พิธีดีเนื้อหาดีนะครับผมพุทธคุณดีนะครับ รุ่นสร้างมนดบนี้นะครับมีนะครับในหนังสืออัต,ตชีวประวัติของท่านอาจารย์นองนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่อ,อลงวัตถุมงคลที่อาจารย์นองสร้างแล้วก็ปลูกเสกนะครับผมมีในสาระบบอย่างแน่นอนนะครับมีในรายการประกวดพราเครื่องพระบูชาไทยนะครับสามารถนะครับเช่าไปแล้วเนี่ยนำไปส่งประกวดเช็คได้เลยนะครับผม ชาโชคดีก็ติดรางวัลนะครับก็มันอยู่ที่จังหวะนะครับว่าเราจะไปเจอพระสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเราจะสู้ได้ไหมนะครับผมมันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเออ่กรรมการรับเข้าประกวดก็คือแท้นะครับผมถ้าไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยเหมือนงานสามพานที่ผมไปมาล่าสุดนะครับก็มีคนเอามาส่งนะครับเสียตังค์สี่ร้อยพอไปถึงปุ๊บ กรรมการเขาก็จะส่องดูนะครับถ้าใครเก๊เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออไม่แท้นะครับแล้วเขาก็ส่งคืนก็เสียตังค์สี่ร้อยบาทฟรีๆนะครับแต่ว่าถ้าเช่าจากผมนะครับแบบนี้องค์นี้นะครับถ้ากรรมการไม่รับนะครับผมเอามาคืนเงินนะครับเต็มจํานวนไม่หักฝักบาทนะครับเดี๋ยวแถมค่าเสียเวลาให้อีกหน่อยด้วยนะครับผม ก็คือแบบรับประกันแฮสตลอดชีพนั่นเองนะครับผมเอาไปส่งประกวดได้เลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดไซขาวรุ่นสร้างมนดปปีสี่ศูนย์รุ่นสร้างมนดบนะครับจะมีหลายพิมพ์หลายเนื้อมากนะครับผมเนื้อโลหะก็มีนะครับหลายอย่างนะครับผมแต่นะครับที่นิยมที่สุดนะครับของรุ่นนี้นะครับนิยมที่สุดนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหาแขวนกันนะครับหาสะสมกันนะครับก็คือเนื้อว่านรุ่นสร้างมนดบนะครับเขาจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมด3พิมพ์นะครับผมคือพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูบแบบนี้นะครับพิมพ์ใหญ่ A แล้วก็พิมพ์พะรอดนะครับมี3ามพิมพ์แล้วก็แบ่งการสอดตะกรุดเป็น2แบบนะครับคือตะกรุดเงินนะครับผมแล้วก็ตะกรุดทองคํานะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูปนะครับเอ่อตะกรุดเงินนะครับแบบนี้นะครับตะกรุดเงินแบบนี้สร้างนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ส่วนตะกรุดทองคํานะครับเจ็ดสิบเก้าองค์แล้วก็พิมพ์พระลอดนะครับกับพิมพ์ใหญ่ตะกรุดเงินสร้างสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าองค์ตะกรุดทองคําทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระลอดนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าองค์ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม เจตนาในการสร้างพาลุน,นี้นะครับอาจาร,รย์นองนะครับเจตนาในการสร้างพาลุน,นี้นครับอาจาร,รย์นองเขาเรียกว่าได้ําลีสร้างขึ้นมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับเพื่อที่จะนํานะครับวัตถุปัจจัยเงินนะครับนําไปสร้างมนตดบของวัดทรายขาวให้แล้วเสร็จนะครับก็เจตนาในการสร้างดีนะครับนําเงินไปบํารุงนะครับ สร้างศาสนสถานนะครับผมสืบทอดพระพุทธทศาสนาต่อไปนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับมีหลายแบบหลายพิมพ์นะครับแต่ที่นิยมที่สุดคือนะครับเนื้อว่านนะครับผมเ,เมื่อนะครับตอนพิธีปลุกเสกนะครับท่านอาจารย์นองเนี่ยได้ปลุกเสกในเลิกเสาห้านะครับปลุกเสกเนี่ยตรงกับเลิกเสาหา้า ปุกเสกเดี่ยวภายในพระอุโบสถหลังเก่าของวัดไซขาวนานฝ่าหนึ่ชั่วโมงนะครับแล้วก็เมื่อท่านปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ได้ออกมานะครับพูดกับลูกศิษย์ลูกหานะครับว่าพระรุ่นนี้นะครับเนื้อหาเดียวกับปี97นะครับสูตรเดียวกับปี97เนื้อหาดีนะครับต่อไปจะด,ดังนะครับผมซึ่งมีลงในหนังสืออาจารย์นองด้วยนะครับคำพูด ที่ผมได้พูดกล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้ผมพูดมาเองล,ยลอยๆนะครับแต่ก็รุ่นนี้เนี่ยเนื้อดีจริงนะครับเดี๋ยวผมจะพาส่องให้ดูนะครับผมเพราะว่าเนื้อว่านเขาดีมากๆนะครับผมสำหรับรุ่นสร้างมนดบนะครับสูตรเดียวกับปีเกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูกนะครับ เนื้อเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อว่านคุกรักนะครับผ้านี้หนาปุ๊บเลยนะครับผมผ้าหนามากเป็นพิมพ์ประกบนะครับเมื่อเขาบอกว่ากดเสร็จฝั่งนี้นะครับเขาจะมาเอาตะถูกปั๊มด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับผ้าเขาจะดูเนื้อแบบแน่นๆนะครับเนื้อหนาองหนานะครับ มีกล่องเดิมพร้อมรุ่นนี้ผมก็ชอบนะครับผมเพราะว่าพิธีดีเนื้อหาดีนะครับแล้วก็สร้างไม่เยอะนะครับสี่เหลี่ยมนี้ก็ตะกุดเงินนะครับตะกุดเงินนี้ก็สร้างเพียงหนึ่งพันเก้าร้อยเกเก้าองค์เท่านั้นนะครับผม พาดูเนื้อนะครับเพื่อนเพื่อไม่พี่เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดว่านนะครับโอ้โหที่อยู่ในองค์พระเนื้อพระนะครับมองตาเปล่า,าเนี่ยมันจะมองเหมือนดำๆธรรมดานะครับแต่ส่องไปแล้วเนี่ยเราจะเจอนะครับ เปลือกว่านสีน้ำตาลเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับซึ่งเป็นเนื้อว่านสูตรเดียวกับปี97เจดเป๊ะๆนะครับผมภาวนี้กดได้ชัดนะครับตรงนี้นะครับแบบทีแรกเนี่ยเดี๋ยเรามาทำความเข้าใจพิมพ์พากันทีแรกเนี่ยผมนึกว่าเอ๊พะพระมีตำหนิอะไรหรือเปล่านะครับเคยได้มาก่อนหน้านี้ก็หลายองค์มากนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็ทำคลิปลงไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นทุกองค์นะครับ ยิ่งองไหนกดพิมพ์ชัดๆแบบนี้เนี่ยตรงนี้ยิ่งชัดนะครับเขาเป็นมาจากพิมพ์นะครับผมเป็นมาจากพิมพ์ผมจะพาส่องพาเนื้อสวยหน้าถามว่าเลี่ยมทองก็หน้าไหมนะครับแต่ก็เลี่ยมทองก็จะหนักนะครับเลี่ยมตลับสันเลสใส่กรอบเงินสวยสวยก็ได้นะครับรุน่นนี้นี่ เนื้อที่วัาููตาเปล่าเนี่หมือนจะดำดำครับเนี่ยเห็นเปลือกว่านเป็นแผ่นเลยเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดงเล็กเลเม็ดดำเม็ดขาวส่องแล้วเนี่ยส่องด้านข้างก่อนนะครับพาแพงเดี๋ยวต้องไล่ๆส่องไปให้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งตรงบัวนี้เห็นชัดเลยนะครับผมว่านจัดมากเม็ดว่านเม็ดว่านทั้งนั้นเลยนะครับนี่มาดูที่แขนที่เท้านะครับ แขนสังคติปากติดนะครับจมูกแตะกล่องนิดนึงนะครับผมวงนี้เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักเนี่ยหายนะครับรอยดำๆๆก็จะผิวกืนไปแต่ว่านิดเดียวนะครับ แต่ผมก็ต้องชี้แจงนะครับเพราะว่าเหมือนเขาทําพิมพ์พลาทํากล่องมาเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับแต่ว่าพิมพ์พลาเนี่ยแบบว่าเขาทําหนานะครับแต่แต่ติ๊กหนึ่งนะครับผมปากติดนะครับตรงใบหน้านะครับลหลวงปู่ทวดเนี่ยฝั่งเนี้เนี่ยทีแรกเนี่ยผมนึกว่าเอ๊ะเป็นตําหนิพลาหรือเปล่าแต่เนี่ยที่เห็นเป็นลายๆเส้นๆเ,เนี่ยเป็นจากพิมพ์นะครับผม เห็นหลายองค์แล้วนะครับเป็นจากพิมพ์นะครับมันก็เหมือนเป็นตำหนิให้เราดูนะครับพิมพ์นะครับผมเพื่อในอนาคตมีเก๋องคไหนชัดๆแล้วไม่มีเส้นแบบนี้นี่ก็ให้สันนิษฐานไว้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันมีกี่พิมพ์อะไรกันแน่นะครับแต่ถ้าเนื้อใช่เดี๋ยวต้องพิจารณาอีากทีนะครับพาเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวจะค่อยเจอไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่สําคัญของพารุ่นนี้คือมีเก๋นานแล้วนะครับ แต่เราต้องดูเนื้อให้ได้นะครับเนื้อเนี่ยพอส่องไปแล้วเนื้อเนื้อหามวลสารเขาจะเนื้อดีนะครับเนี่ยแตะปลายจมูกติ๊กหนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นนีแชมป์เลยนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์สวยแหละนะครับองนี้ตัวจริงนี่จะเป็นพระดำนะครับโซนดำเพื่อนเพื่อพี่เห็นไหมครับดำนะครับดำเปื้อเลยดำเปื้อเลยนะครับองนี้ เทียบกับตอรีดนะครับนี่เทียบกับตอรีดนะครับสำหรับเพื่อนๆพนี่พี่ที่จะให้ผมวัดขนาดพระนะครับความสูงความกว้างความลึกอะไรนะครับผมขออนุญ,ญาตไว้ในที่นี้นะครับผมจะไม่วัดให้ใครทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ มีกรอบอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็แบบว่าถ้ามันแบบว่าจะเอาพระให้ผมวัดพระเพื่อไปใส่กรอบของเขานะครับบางทีเป็นกรอบเงินอย่างเงี้ยนะครับกรอบพัดเตลเลนะครับให้ผมวัดนี่จะเป็นสิบคนแล้วนะครับแต่ว่าวัดแล้วก็ไม่เอาสักคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเช่าพระไปนะครับแล้วก็เอาพระไปเทียบกับกรอบที่ร้านนะครับผมอย่างเงี้ยจบครับคนจะเช่าเนี่ยจริงๆเนี่ยคนจะเช่าจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เกี่ยงจะไม่มาอะไรนะครับนอกจากแบบว่า เอ้ยเป็นตลับทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ผมจะทําให้นะครับหนามากนะครับพระเหนือดำข้างๆนี้ดำช้ำแฉะเลย เห็นไหมครับว่าว่านี้จับจริงนะครับครั้งนี้ก็เป็นพาที่เรียบร้อยนะครับองนี้พาเรียบร้อยด้านบนก็สวยงามนะครับด้านล่างก็ตะกุดเงิน ด้านล่างด้านหน้าด้านข้างอะไรนี่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เรามาดูด้านหลังกันก็องนี้แบบที่แจ้งมาครับเป็นผาเรียบร้อยตรงกลางเนี่ยตรงนี้นี่แบบมีฟาร์มแห้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นว่านคุกรักนั่นเองนะครับผมรักเนบางทีคุกได้ไม่ละเอียดไม่ได้มีเครื่องโม่เต็มที่นะครับตรงนี้ก็อาจจะรักไม่ถึงนะครับก็เลยมีส่วนที่เป็นเนื้อว่านโผลมานะครับ ให้เราเห็นแบบเน้นๆน้นนะครับผมแต่พิมพ์ลึกเลยนะครับกดได้ลึกนะครับชัดดีองนี้เนื้อเขาจัดนะครับเม็ดวานเม็ดอะไร เม็ดว่านโห,โหเนื้อจัดจ้านนะครับสำหรับรุ่นนี้อาจาร,รย์น้องถึงบอกไหมครับว่ารุ่นนี้เนื้อหาดีนะครับใส่ว่านร้อยแปดครบนะครับแค่เนื้ออย่างเดียวก็เป็นมงคลแล้วนะครับผมโอ้โหสองนานเลยนะครับวันนี้ก็สิบห้านาทีแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ หน้าสะสมนะครับหน้าใช้หน้าแขวนเนื um, it, fruit, ้อ <t> ด <Hayır> <t S 2> <t moderate> ีนะครับเจตนาการสร้างดีฝังตะกรุดด้วยมีในรายการประกวดอะไรทุกอย่างก็เรียกได้ว่าเป็นพายุกลางที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งรุ่นนะครับจำนวนสร้างไม่เยอะอนาคตนี่ราคาไหลๆได้นะครับผมเก็บพาทุกทางนะครับถ้าเก็บพาทูกทางอนาคตมีกำไรอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้อึดอย่างเดียวนะครับผมยังไงก็ดีฝากเอาเงินฝากธนาคารนะครับถ้าท่านใดแบบชอบพักสไตล์แบบนี้นะครับเก็บพระแบบองค์นี้นะครับผมก็ผมก็คิดว่าน่าลงทุนน่าน่าสะสมนะครับสําหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่2 7 0 0 0บาทนะครับผมสี่เหลี่ยมกรรมการหลังพะถูกนะครับ โทร0988541366เชฟนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพถ้าเอาไปประสงค์ประกวดแล้วเขาไม่รับตีเก้นะครับผมคืนเงินเต็มจํานวนนะครับไม่หักเลยสักแดงเดียวนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ0988541366เชฟนะครับสําหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ